าย นี่ครับมันจะกระปิวอย่างนี้นะ มันเหมือนจะทำได้สูงกว่านี้อีกนะครับนี่ครับทุกคนแม่งลอยอย่างนี้เลยนะโหไม่โคตรเกรียนครับทุกคนแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเรามาอ่าน patch กันครับครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับวันนี้เราจะมารีวิว patch ใหม่นะครับในโหมดของมัมมี่นั่นเองครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่เก้ามีนาคมนะครับก็มีการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับอัปเดตโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้เราไม่ต้องสนใจนะเราจะมาโฟกัสอย่างเดียวก็คือ ปรับปรุงโหมดมัมมี่ครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปฟังกันครับเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ลดเวลา cooldown skill ขอบเขตระยะการโจมตี เลือดเริ่มต้นและเลือดหลัง up level ลดลงเมื่อมัมมี่ถูกโจมตีจะกระเด็นถอยหลังไกลขึ้นใช่แล้วครับอัปเดตในรอบนี้ผมบอกเลยนะผมไม่เคยพูดคำหยาบเลยนะแต่คลิปนี้ผมขอพูดเลยนะครับมัมมี่โกงเชี่ยเชี่ยครับทุกคนจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามัมมี่มันจะโกงขนาดไหนนะครับแผ่นนี้บอกเลยว่าโคตรโกงโกงเชี่ยๆนี่ไง คือต้องอธิบายอย่างงี้ครับว่ามัมมี่แผ่นนี้นะครับมันจะ ปกติเราโดนบอมยิงครับมันจะ stun ใช่ไหมแต่แผ่นนี้ครับมันจะกระเด้งแทนนะฮะซึ่งเวลาเรากระเด้งเนี่ยฮะมันก็กระเด้งไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับ เราก็จะสามารถแบบวิ่งมาตบได้เร็วกว่าเดิมนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูแล้วกันมา คิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้แล้วนะครับว่าผมอ่านก่อนหน้านี้แล้วนะครับเออเรียบร้อยแตกสวยงามไป ก็แผ่นนี้นะครับเป็นแผ่นที่มัมมี่นะครับมาทวงความยุติธรรมคืนนั่นเองฮะหลังจากโดนบอมหมูบอมสี่รูรังแกมันหลายตาหลายด้านแล้วฮะ ก็แผ่นนี้แหละครับบอกเลยมัมมี่มาแน่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะเดี๋ยวลองดูลองดูครับ นี่ไง นี่ครับแล้ววิ่งไวขึ้นด้วยนะฮะ แต่ว่าแรกมันด้วยความบางเลยครับแต่ว่ามันเกรียนมากนะมัมมี่เนี่ยพูดได้คำเดียวว่าเกรียนสุดๆบินไปไหนแล้ววะน่ะ นี่ไง เอาหน่อยเพื่อนโอ้โหไปนี้นะครับแบบบอกแล้วครับว่ามัน stun ไม่ได้นะ เนี่ยครับ มายิงก็ไม่ stun แล้วเห็นปะเอาเอาไม่ลงแล้วครับตอนนี้มัมมี่เราแบบแผ่นนี้ โอ พี จริงๆครับมัมมี่ พูดเลยผมพูดได้เต็มปากนะครับว่ายังไงมัมมี่แผ่นนี้มาแน่นอนโอ้โหตอนนี้โดนไล่ครับ โดนไล่อยู่โดนไล่อยู่ตอนนี้ยังไงดียังไงดีโอ้เรียบร้อยครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองให้เล่นให้ดูแล้วกันนะครับ มา ขอลอยสักลอยโชว์ท่านผู้ชมสักทีหนึ่งได้ไหมวะ อ่าระเบิดไป โดนมะ ไม่โดน ชิบหาย นี่ครับมันจะกระปิวอย่างนี้นะ มันเหมือนจะทำได้สูงกว่านี้อีกนะครับนี่ครับทุกคนแม่งลอยอย่างนี้เลยนะโหไม่โคตรเกรียนครับทุกคน พยายามวิ่งธรรมดาก็พอนะครับไม่ต้องกระโดดนะครับเออมันจะพิวขึ้นเยอะเลยนะแต่ผมจะลองวิ่งธรรมดานะครับไม่กระโดดถ้าเราไม่กระโดดตัวเราก็จะไม่เด้งนะครับมันจะวิ่งได้รัวๆเลยนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงต้องหาคนมีปืนบอมมาครับมา test นะครับก็เทคนิคผมยังไม่รู้นะฮะถ้าเล่นไปสักพักก็คงจะรู้เทคนิคเกี่ยวกับมัมมี่มากขึ้นนะ เด้งลงไปเพื่อนสวยงามตามท้องเรื่องโอเคครับ เป็นเล่นง่ายมากนะครับใครที่ไม่ชอบเล่นมัมมี่นะแผ่นนี้บอกเลยว่าต้องโดนยังไงก็ต้องโดนครับแผ่นนี้ รอเขากระโดดก่อนกระโดดดิกระโดดดิเพื่อนกระโดดดิเอา แต่ว่ามันแลกมาด้วยความบางนะฮะตามนั้น ตัวล่องหนอยู่นี่เพื่อน
มันให้อารมณ์เหมือนยุคเก้าสิบสี่
นี่เห็นปะ จะกระโดดเลยนะครับเออ ยิงนี่ก็บินเลยนะ
แก้ผีหัวร้อนไม่ต้องออกไงแบบนี้ดีนะ
เออ ผีก็จะไม่หัวร้อนด้วยนะครับแล้วก็จะเล่นง่ายตามที่เขาบอกกันแหละนะครับ
ใครจะเล่นอะไรก็เล่นไป ไม่จำความโนไม่มีผลเหี้ยเลย
เออประมาณนี้แล้วกันอย่างที่เขาบอกเลยนะครับ ชึบนี่มันจะบินอย่างนี้เลยไปไหนแล้ววะ
ไอ้ผีแม่งสู้ได้มาก
โอ้ชิต
ถ้าผียิงแล้วสกัด
ดูดูดู รอรอโดดนี่ครับมันจะบินไปเลยนะครับนี่เห็นปะอัปเดต patch ใหม่มานี่คือมัมมี่แม่งเกรียนมากๆผมพูดเลย เต็มปากเต็มปากเต็มคำ มาดิโดนมาดิ นะครับประมาณนี้ใครที่คุมมัมมี่เก่งๆเนี่ยก็น่าจะเล่นโหดขึ้นนะครับ รอโดดก่อน นี่ เออเนี่ยบินแล้วครับผมทิพหายละ โอ้ชิบเรียบร้อยครับก็ประมาณนี้ครับแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ ประมาณนี้ว่าน่าจะพลิ้วขึ้นนะครับสำหรับมัมมี่คนก็พลิ้วขึ้นนะคนก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะครับการควบคุมมันจะแปลกๆอะครับเออ ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้พันติดตามแล้ว คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับสั้นหรือไม่สั้นก็ไม่รู้นะครับแต่ลองดูแล้วกันว่าคลิปนี้มันจะกี่นาทีนะครับถ้าถ่ายรวมมาทั้งหมด วันนี้ก็มาลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับมันอัปเดตใหม่มาก็เป็น patch ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ patch นี้ บินบินบิน เออเนี่ยครับบินเหมือนโปรเลยนะไม่ต้องใช้โปรแกรมช่วยเล่นก็บินได้ครับจังหวะนี้เอาชิบหายมัวแต่พูดตายเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับมันมีสนุกกว่าคนอีกนะครับตอนนี้บอกเลยนะ แต่รู้สึกว่าตัวเราจะบางมากนะครับ เออแต่วันแรกกับความผิวที่ได้มาก็คุ้มอยู่ครับผมอ่าบอกเลยโอ้โห เล่นเป็นตัวล่องหนน่าจะดีสุดนะครับเดี๋ยวลองดู ชึบ อือหือเกือบแตก เออครับมันก็จะได้งอนี้ ใครมีทริคอะไรดีๆก็ลองแชร์แชร์กันได้นะครับใต้คอมเมนต์อะไรเงี้ยครับเกี่ยวกับการควบคุมตัวอะไรเงี้ย บางคนอาจจะเล่นมาจากเซิร์ฟจีนอะไรเงี้ยครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าเป็นมัมมี่เนี่ยน่าจะมันกว่าเป็นคนเยอะเลยนะฮะ เกียร์กด F ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นี่ไงไวขึ้นด้วยแล้วพลิ้วมากคิดว่าสายเก็บแต้มน่าจะปวดหัวมากขึ้นนะครับ ใครที่เล่นแบบเอาฮานี่คือบอกเลยว่าฮาจริงๆแบบนี้ บอกเลยนะครับถ้าแบบเป็นแบบนี้นะ ไปไหนแล้ววะอยู่บนหลังคา มัมมี่แม่ง โอ พี จริง ก็มีน้องในเพจเขาทักมาบอกนะครับเออผมก็เลยเอามาเล่นแม่งเลยนะครับ เล่นแบบเดียวก็รู้สึกติดใจแล้วอะนะครับประมาณนี้ ไม่ไหนวะในท่อปะ เอาให้หมด อะไรหมดมีคนบอกท่อเหงาจัดใช่ไหม โอ้ชิบ เอาเลยเอาเลยเพื่อนดันตูดให้ดันตูดให้ แต่ตัวเราบางมากเลยนะ โอเคครับตอนนี้ผมเป็นมัมมี่ด้วยสมหวังเลยนะฮะมา ชึบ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  เออหายไปแล้ว <laughs> อุ้ย อุ้ย โอ้โหเรียบร้อยครับ แต่บางบางมากรู้สึกว่าบางสุดๆบางสุดๆบางสุดๆแต่ว่าเรายังระเบิดได้อยู่นี่ก็ มาดิครับมาดิครับแตกรัวๆไปแตกรัวๆไปมามายังไงเดมันจะยังไงเดเออ โอ้แล้วบินไปแล้วครับเพื่อนเราบินไปแล้วข้างล่างตามไหมครับตามไหม มันสามารถเหมือนโดด bhop ด้วยมั้งเนี่ย เออโดดได้ปรับใหม่มามันโดด bhop ได้นะครับ เออ แต่ว่าโดนโดนสี่รูยิงแรงมากเลยนะ ลองเป็นฟาโรห์ให้ดูครับว่าเลือดมันจะมีเท่าไหร่เลือดมีอยู่สี่พันเอง อันนี้ขนาดฟาโรห์นะครับปกติมันจะหมื่นสองกว่ามั้งนะครับอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้เหลือสี่พันแล้ว นะครับ คิดว่าแต้มก็น่าจะน้อยลงไปด้วยมั้ง อัปเดตรอบนี้มานี่ผมบอกเลยว่า patch ใหญ่จริงนะครับสมควรแล้วครับที่มันอัปเดตกันแบบทั้งวันเลยนะวันนี้ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมปุ๊บมุมอะไรเงี้ยถ้าเราเดินไปดีเราจะตกใช่ไหมแต่ถ้าแบบเดินอย่างเงี้ยปุ๊บโอเคมันจะไม่ตกนะครับ แป๊บนึงนะมันเหมือนว่ามันจะสามารถเลี้ยวกลางอากาศได้ครับมันจะหน่วงหน่วงบนอากาศได้อยู่พักหนึ่งครับถ้าสังเกตดีๆนะ แล้วผมน่าจะทำไม่เป็นอะนะก็เลยเป็นประมาณนี้เออตกเลย ครับ ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ละไม่ใช่แบบนี้ละไม่ดีละอย่างนี้ไม่ดีละ กระโดดมาเพื่อนกระโดดมาเออกระโดดมา test หน่อยละกัน test หน่อยละกัน <coughs> เอ้ยเนี่ยครับยิงเวลาเรายิง bomb ใส่เขาเนี่ยมันจะไม่ stun แล้วนะฮะ นี่ไงเรียบร้อย บอกเลยว่าบอมหมูกับบอมซีรูอะไรเงี้ยอยู่ยากมากเลยครับ คิดว่าแบบนี้น่าจะมาสำหรับพวกปืน อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะพวกปืน Gatling ครับสามร้อยนัดแปดร้อยนัดอะไรประมาณนี้ครับ น่าจะ patch นี้น่าจะปืนพวกนั้นน่าจะมามากกว่านะครับ เออ อารมณ์เหมือนแบบยุคแบบสิบปีก่อนนะครับตอนนี้มัมมี่นะ คือแม่ง โอ พี จริงครับทุกคน โหดจริงๆอ่ะ เหลืออีกคนนึงนะครับ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยมามอบได้แล้วเพื่อนยังไงก็ไม่รอด มัมมี่ โอ พี ขนาดนี้บนสะพานนะครับไปลุย ตาย ตายดิครับอย่างนี้ เออเรียบร้อย โอเคครับจบแล้วครับ มาครับเดี๋ยววินนี้เราวิ่งขึ้นสะพานแล้วกันนะครับ ไปเราไปรวมพลกันที่สะพานนะฮะ นี่ผมไม่อยากจะนึกถึงด่านวิหารฟาโรห์นะว่าแบบยิงทีลอยขนาดไหนเนี่ยนะฮะวิหารฟาโรห์นะ ยิงทีไม่เด้งขึ้นหอชั้นสุดท้ายเลยวะยิงกับเด้งขนาดนี้เออ คนเป็นปะเนี่ย ไม่มีคนเป็นนะครับตัวนี้ลุย let's go <laughs> ประมาณนี้ครับ เออมันไม่สตันแล้วนะเนี่ยมันก็จะเด้งแทนนะโดดสูงมากยิ่งกว่าโปรอีกอะเออบางอันว่าโปรมันยังทำไม่ได้นะ ชึบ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  นี่ครับไปล่ามัมมี่กัน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอย่างนี้เขาสไลด์ไปนะเออ แต่มันบางมากนะครับมัมมี่เนี่ยบางโคตรๆบางกับบางเลยอ่ะ เห็นเด้งไปแล้วครับสูงมากเห็นไหมโหโดดอย่างสูงโดดอย่างสูง ชึบชึบ ชึบชึบ ชึบ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยมานี่ครับอืม บอกแล้วครับว่าแผ่นนี้มันแผ่นของมัมมี่พูดเลย พูดเลยเออเรียบร้อยครับ มา ยิงยิงไม่สะทกสะท้านนะปืนทำอะไรเราไม่ได้ครับปืนทำอะไรเราไม่ได้ปืนเราทำอะไรโอ้เรียบร้อย มาครับไอตัวบนหอไอ้ไม่ใช่ตัวบนหอตัวบนตึกจะเอายังไงจะเอาใช่ไหมมองหน้ากันอย่างนี้มานี่ครับมึงอึ๊บโอ้โหไม่โดนเดียวเพื่อนไล่หน่อยระเบิดให้แล้วลุยจัดไป โอ้โห กด F ไปแล้วเมื่อกี้ ผมโดนสไลด์ตลอดเลยว่ะปืนบอมแม่งยิงสไลด์เฮ้ยชึบโดดโชว์สักหนึ่งทีแล้วกันมาหนึ่ง step เฮ้ยเขาอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไงดีรอเขายิงลงมาแล้วกัน ไม่ยิงลงมาวะจะลองโดดโชว์สักให้เพื่อนๆชมสักหน่อย ปึ๊บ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  ในท่อเปล่าตัวนี้ในท่อโอเคเรียบร้อยครับแตกหมดแล้ว ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้อัปเดตใหม่นะครับก็อธิบายไปตอนต้นคลิปหมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย